ทำยังไงให้เข้าไปที่โลก DeFi ถ้าคุณอยากเริ่มผจญภัย DeFi ต้องมีอะไรบ้าง เราจะมาคุยเรื่องวิธีการโหลด Metamask แล้วก็จุดไหนบ้างที่เราควรรู้ Seed Phrase มันเก็บยังไง เก็บไว้ในมือถือ เหมือนไปแคปหน้าจอแล้วก็ไปลงไว้ในมือถือ ทำผิดนะ มันก็จะหายอันตรายมาก คุณกำลังเหมือนเหมือนเอากุญแจไว้ในมือถือ แล้วก็เมื่อไหร่ถ้ามือถือคุณโดนแฮ็กเป่าคุณหายได้นะ สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงทำยังไงให้เข้าไปที่โลก DeFi ถ้าคุณอยากเริ่มผจญภัย DeFi ต้องมีอะไรบ้าง เรื่องวันนี้เราจะมาคุยเรื่องวิธีการโหลด Metamask แล้วก็จุดไหนบ้างที่เราควรรู้ อะไรบ้างที่ต้องเก็บ seed phrase มันเก็บยังไง ต้องจดที่ไหน หรือตัวไหนบ้างคือ public address ตัวไหนบ้างที่ต้องเก็บ password มันสำคัญยังไง อันนี้ก็จะพยายามอธิบายในคลิปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจก่อนว่า DeFi มันทำงานยังไง จากคลิปก่อนหน้านี้สิ่งที่ผมทำคือผมอธิบายว่า DeFi มันมีอะไรบ้าง แล้วมันมีประโยชน์อย่างไร แต่ว่าที่ผมยังไม่ได้บอกก็คือ DeFi อ่ะมันมันต้องมีอะไรถึงจะเข้าไปผจญภัย DeFi ได้ เพราะฉะนั้นก็วันนี้จะพูดถึงว่าทำยังไงถึงเข้าไปโลก DeFi แล้วดูแลรักษามันอย่างไร จำที่ผมบอกวันนั้นได้ไหมครับว่าเรานาย A ตรงนี้คือ DeFi เนาะ อันนี้คือแอปแล้วกันเขาเรียกว่า DApp ถ้าเป็น Decentralized ก็จะมีตัว D เพิ่มก็คือ Decentralized App เรียกว่าผมเรียกว่า DApp แล้วกันนะฮะ กับนาย B ถ้าผมมีเงินหนึ่งร้อยผมอยากฝาก ผมก็เข้าไปฝากตรงนี้ แล้วนาย B ก็ค่อยไปกดกู้ออกมา แต่ว่าคุณจำเว็บไซต์ที่ผมเปิดไหม ผมเปิดให้ดูนะ Venus กลับมาที่ Venus Protocol นะครับ อ่ะ คุณดู Venus มันจะมีคำว่า Connect Wallet มันไม่มี มันไม่มี Login ถ้าเป็น ถ้าเป็นแอปแบงก์อ่ะ มันก็จะมีระบบ Login คุณต้องมี username password เบอร์โทร แต่ DApp อ่ะไม่มีครับ Decentralized มันไม่มี บาง บาง บางที่ บางแห่งมี ส่วนใหญ่ไม่มี ส่วนใหญ่จะใช้คำว่า wallet อ่ะ กดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ เนี่ย เห็นไหม wallet MetaMask Coinbase Wallet วันนี้ผมจะเจาะเฉพาะ MetaMask Wallet เพราะมันคือมันคือ wallet เอ่อตั้งต้นเลยที่ที่ทำให้มันโด่งดังใช้ง่าย ไม่ใช่ wallet แรกของโลกนะ แต่เป็น wallet wallet ที่ใช้กันแพร่หลายตัวแรกที่ทำให้คนธรรมดาสามารถเข้าโลก DeFi โดยไม่ต้องใช้ coding อาจจะมีเรื่อง security อะไรบางอย่างที่เราต้องเราต้องรู้ แต่มันก็พัฒนามาเยอะแล้วแหละ ปัจจุบัน MetaMask คนก็ใช้เยอะ แต่โดนกินส่วนแบ่งตลาดพอสมควรนะ แต่ยังดีอยู่ แล้วใครที่เริ่มต้นการใช้ wallet ผมก็เลยแนะนำให้เรียนรู้ MetaMask ก่อน กลับมาที่รูปภาพนี้นะ อ่า นาย A อยากยืม หนึ่งร้อย เหรียญ นาย B อยากกู้ หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วในเมื่อไม่มี Login Sign In หรือว่าอีเมล Password แล้วจะเข้าไปยังไง ผมบอกว่า Wallet ใช่ไหมอ่า Wallet ก็จะคั่นกลางตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ Wallet ตรงนี้ นาย B เหมือนกัน เขาอยากกู้ เขาต้องทำไง ก็ต้องใช้ wallet ผมจะบอกนะ ไอ้ developer ไอ้ไอ้โปรแกรมเมอร์ที่จะสร้างเว็บนี้ มันแบ่งเป็น สอง ส่วนนะ ส่วนแรกเรียกว่า front end ก็คือเป็นระบบเว็บไซต์สวยงามที่คุณเห็นเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย เอ่อ อันนี้เรียกว่า front end ทั้งหมดนะ อันนี้ก็คือรูปภาพเนาะ ถ้าคุณกดตรงนี้ปุ๊บ open new tab นะนี่อันนี้เป็นรูปภาพเห็นไหมอ๋อคุณไม่เห็น อ่ะ ไม่เป็นไร มันเป็นรูปภาพแล้วกัน เอาไปว่านี่ก็รูปภาพ นี่ก็รูปภาพ ไอ้พวกนี้ open image เนี่ยเห็นไหมมัน มันคือการวางฟอนต์ ฟอนต์แล้วกัน แต่มันจะมี back end ที่ต้องเชื่อมเข้าไประบบบล็อกเชน ตรงนั้นเรียกว่า back end เนาะ จะมี front end กับ back front กับ back ง่ายๆแล้วกัน front ก็คือที่เราเห็น back ก็คือที่เราไม่เห็น แต่มันคือโค้ด ทั้ง front ทั้ง back มันก็คือโค้ดทั้งคู่แหละ แต่แต่มัน interaction มันต่างกัน ไอ้ back พวกนี้เราเราที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์เราก็ไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปสนใจแล้วกัน แต่อาจจะให้โปรแกรมเมอร์ในการดูเอ่อเพื่ออ่านว่ามันมี risk แค่ไหน บางคนมันก็จะมีบริษัท security ที่มามาอ่านว่าโค้ดมันมันแน่นแค่ไหน โดนแฮ็กได้หรือเปล่า หลักๆ เราก็ดูเฉพาะไอ้ front ก่อนแล้วกันแล้ว connect เข้าไป ไอ้ที่ผมกำลังจะบอกเมื่อกี้นี้ก็คือโปรแกรมเมอร์ developer นะ ที่ต้อง access เข้าไป back end ของ blockchain ของ dApp นี่แหละของ blockchain มันก็ต้องใช้ <laughs> wallet เหมือนกัน wallet ของเขาอาจจะต่างกับของเรา บางที่มันใช้ wallet wallet ปกติของเราที่เราใช้กันก็คือ หนึ่ง คน หนึ่ง wallet หมายหมายความว่าเวลาจะจะกดอนุมัติมันอนุมัติเพียงผู้เดียวได้ แต่ของ developer บางแห่งก็ก็อาจจะต้องอนุมัติ สาม คน ห้า คนแล้วแต่เขาเซตไว้ ในเมื่อ wallet สำคัญทุกอย่างถ้าอยากเข้าโลก decentralized มันต้องใช้ wallet คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการโหลด wallet และวิธีการดูแลรักษา wallet ที่ถูกต้อง ผมจะเปิดเผยข้อสำคัญของ wallet อาจจะละเอียดหน่อยนะครับ เพราะว่าเน้นสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเข้ามาในโลก DeFi นะครับ เริ่มแรกกลับมา Chrome เนาะ เริ่มแรกผมก็เปิด Google คุณไปหาค้นคำว่า MetaMask มันก็จะขึ้นเว็บไซต์ ต้องจำนะครับ metamask dot io นะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่แท้จริงนะ กดเข้าไปแล้วก็ get MetaMask ถ้าคุณใช้โทรศัพท์ คุณก็โหลดผ่าน iOS หรือ Android ก็ได้ แต่เนื่องจากผมใช้เบราว์เซอร์ ผมก็จะ install install ผ่าน Chrome เนาะ ผมใช้ Google Chrome เพราะฉะนั้นก็ add to Chrome กดปุ๊บ ผมก็กด มันจะมีให้ขึ้นว่า add extension อ่า ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้น หลังจากที่โหลดปั๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ อ่ะ ที่คุณเห็น อ่า โอเค แล้วก็ตรงนี้จะขึ้น MetaMask นะครับ อ่า เนี่ยจะขึ้นแล้ว ผมกดไอ้ MetaMask มันก็จะเข้าให้เราให้ผม set up ใหม่ อันดับแรกก็ผมกด agree ก็แล้วก็ create new wallet ก็ถ้าคุณใหม่ก็จะไม่มี wallet ใช่ไหมเพิ่งโหลดมาก็ไม่มี wallet เพราะฉะนั้นก็ create new wallet หลักๆเนาะมันก็จะบอกว่า wallet อ่ะเขาจะขออนุญาตเก็บข้อมูลเฉพาะ ไอ พี แต่เขาจะไม่เก็บข้อมูลนะ แต่ก็อย่างน้อยรู้ว่าคุณล็อกอินจากที่ไหนอย่างเงี้ย แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะใช้ Data นี้เพื่อติดต่อเชิงการค้ากับคุณ ผมไม่ติ๊ก เพราะว่าผมไม่ต้องการใครมาขายของ เสร็จแล้วเขาให้เราใส่ password password นี้มีไว้เพื่อให้เราสามารถล็อกอินในครั้งถัดไป ล็อกอินเฉพาะในส่วนของคอมพิวเตอร์ของเรานะ password นี้มีความสำคัญแต่ไม่ได้สำคัญที่สุด อ่ะ ผมก็ใส่ password อันนึงที่ผมเตรียมไว้ล่วงหน้าเลยแหละ แล้วก็ understand กด new wallet มันก็จะ gen แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีคำอธิบาย wallet คืออะไร คุณต้องดูแลรักษามันอย่างไร
MetaMask is a new way to connect to sites and applications. On traditional websites, a central database or bank is responsible for controlling and recovering your accounts.
อ่า ในนี้ก็จะอธิบายว่าถ้าเป็นระบบการเงินทั่วไป ธนาคารมีหน้าที่ดูแลรักษาข้อมูลของคุณ ธนาคารจะรู้ user password คุณ อ่า ผมอาจจะพูดผิดเอาใหม่ ธนาคารจะสามารถกู้คืน user password คุณ ถ้าคุณลืม password เมื่อไหร่ คุณก็ไปที่แบงค์ทำเอกสารหรือสามารถ reset เองได้ แล้วคุณก็จะสามารถ set password ใหม่
But on MetaMask, all of the power belongs to the holder of a master key.
แต่ถ้าคุณใช้ระบบ MetaMask อำนาจทั้งหมดอยู่ที่คุณนะ ถ้าคุณทำ password หาย MetaMask ช่วยไม่ได้นะครับ
Whoever holds the key controls the accounts.
และก็เขาก็จะอธิบายว่ามันมี key ก็คือเป็นเรียกว่า private key key นี้สำคัญ เพราะว่าถ้าคุณมี key ตัวนี้คุณก็สามารถเข้าบัญชีนั้นๆได้ทั่วโลกเลย เหมือนกันถ้าสแกมเมอร์ที่อยู่สักซีกหนึ่งของโลกมี key นี้เขาก็สามารถเข้าไป wallet ของคุณ แล้วก็ขโมยเงินคุณได้เหมือนกันนะ
Your secret recovery phrase is your master key. It's a series of twelve words that are generated when you first set up MetaMask.
ในนี้จะเรียกว่า seed phrase จะเป็นคำ สิบสอง คำภาษาอังกฤษ สิบสอง คำ ต้องเรียงด้วยนะ คุณต้องเก็บ seed phrase นี้ให้ดี เพื่อที่จะเข้าไปใน wallet นั้น
Which allow you to recover your wallet and funds if you ever lose access. It's important that you secure your wallet by keeping your secret recovery phrase very safe.
คุณต้องเก็บ seed phrase seed phrase เมื่อกี้นี้ก็คือตัวคำภาษาอังกฤษ สิบสอง คำนั้นนะให้ดี ไอ้ password ยังไม่เท่าไหร่ แต่ สิบสอง คำนั้นนะต้องเก็บเท่าชีวิตนะ ไม่อย่างนั้น ถ้ามันหลุดออกไปแล้วจบเลย
And very secret. If anyone gets access to it, they will have the master key to your wallet and can freely access and take all of your funds.
To secure your MetaMask wallet, you'll want to safely save your secret recovery phrase. You can write it down, hide it somewhere, put it in a safe deposit box, or use a secure password manager. Some users even engrave their phrase onto a metal plate. Nobody, not even the team at MetaMask, can help you recover your wallet if you lose your secret recovery phrase. If you haven't written down your secret recovery phrase and stored it somewhere safe, do it now. We'll wait. And remember, never share your secret recovery phrase with anyone, not even us. If anyone ever asks you for it, they're trying to scam you. That's it. Now you know what a secret recovery phrase is and how to keep your wallet safe and secure.
จากวิดีโอก็เขาก็จะบอกว่า สิบสอง คำนั้นสำคัญมากๆ ถ้ามันหลุดออกไปคนอื่นก็สามารถเข้าไปในบัญชีคุณ แล้วมันทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าคุณลืมมันก็เหมือนกันทำอะไรไม่ได้ มันก็หายไปเลย ถ้าคุณมีเงินข้างในแล้วรู้คุณทำ seed phrase หายก็จบเหมือนกัน เงินก็ติดล็อกไว้ในนั้น ชั่วชีวิตเลย ไม่มีใครช่วยช่วยคุณได้ ตอนนี้ก็เลยมี warning แบบนี้เขาก็จะเตือนเยอะมากเลยว่าคุณต้องเก็บให้ดีนะ ห้ามหลุดนะอย่างเงี้ย secret phrase คืออะไรก็คือ seed phrase หรือว่า secret phrase คืออะไรก็คือ สิบสอง คำ มันเป็น master key เข้าไปใน wallet ของคุณ วิธีเซฟยังไง เขาบอกว่าให้จดแล้วก็เก็บไว้หลาย ๆ แห่ง แล้วก็ต้องเป็น secret ด้วยเป็นความลับด้วย หรือเก็บใน safe box ไอ้พวกตู้เซฟอะนะ หรือห้ามเออและและห้ามไปแชร์ secret phrase ให้ใครเด็ดขาด ถ้ามีคนถาม secret phrase ของคุณ scam ทั้งนั้น โอเคสำหรับคลิปนี้ผมจะเปิดเผย secret phrase กระเป๋าใหม่ เพราะว่ามันไม่มีเงินไม่เป็นไร เข้าไปได้ ถ้าคุณกำลังดูตัวนี้ดูถ้าคุณไม่เชื่อนะ คุณดูไลฟ์ผม คุณดาวน์โหลด MetaMask คุณก็เอา secret นี้ไปใส่ไปไปเอ่อไปใส่เข้าไปใน MetaMask เดี๋ยวผมจะสอนก่อนจบคลิป ลองดูแล้วก็คุณก็จะได้เข้ากระเป๋าที่ผมกำลังจะเข้าเหมือนกัน ถ้าคุณทำเองคุณต้องจด secret phrase ตรงที่ที่ไม่มีใครเห็นก็คืออยู่คนเดียวนั่นแหละนะ ผมขออนุญาตจดนะ เพราะว่าเวลาผมสอนผมจะใช้กระเป๋านี้ เพราะว่าไม่มีปัญหาไง มันเป็นกระเป๋าที่ Public เวลาเก็บผมจะบอกนะว่ามีคนที่ถูกแฮ็กเยอะ เพราะว่าไปเก็บ สิบสอง คำนี้ Secret Phrase เนี้ยในมือถือหรืออีเมล ผิดผิดทั้งนั้นนะครับ คุณต้องจดในกระดาษหรือว่าจดในสมุดโน้ต แล้วก็ไปเก็บไว้ห้ามเก็บในมือถือ ผมเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ Secret Phrase เนี่ยห้ามเก็บในมือถือ จดไว้กับมือดีที่สุดนะครับ จดไว้กับมือแล้วเก็บไว้ที่ที่มีแต่คุณคนเดียวที่ทราบและคุณจะจำมันได้ โอเค หลังจากที่จดผมจดลงกระดาษหมดแล้วนะ หลังจากที่จดปุ๊บเขาก็จะให้เรา confirm ว่าเราได้จดทั้งหมดเรียบร้อย ก็จะถามเราซ้ำอันที่ สาม คืออะไร อ่าอันที่ สี่ คืออะไร แล้วก็ถ้าถูกก็จะขึ้นสามารถ confirm อ่ะ confirm เรียบร้อย อ่ะ เสร็จ หลังจากที่เรา confirm seed phrase ของ Metamask เมื่อกี้นี้ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ผมจะอธิบาย component สำคัญนะฮะ ที่เราต้องทราบ ก็จะมีตรงนี้ที่เริ่มด้วย โอ เอ็กซ์ เซเว่น บี ดี หนึ่งสอง สิ้นสุดด้วย แปดหกสี่สี่สี่ คือให้ทุกคนทราบไว้นะฮะ ตรงนี้จะเป็น public address ก็คือเป็น address สาธารณะของกระเป๋าเรานี่แหละ ของ seed phrase คำนี้ อ่ะ ผมจะ copy นะ แล้วก็ผมจะวางให้ดู อันนี้จะเป็น string เต็มของมัน เนื่องจากมันยาว MetaMask ก็จะโชว์เฉพาะ ตัวย่อ ก็เพื่อให้เรา confirm เวลาเราจะไปก๊อปวาง เรา เราต้องใช้ไอ้ตัวนี้เพื่อส่งให้เพื่อนหรือใครก็ได้ที่ต้องการที่จะส่งเงินให้เรา ก็แค่ก๊อปตรงนี้แล้วก็ส่งให้เขา ก็เพื่อให้เขาโอนมา ต่อมานะครับ หลังจากที่คุณมี public address เรียบร้อยแล้ว คุณต้องรู้ไอ้ตัว chain ด้วย ตรงนี้จะเรียกว่า chain กดฝั่งนี้ครับ แล้วตรงนี้เรียกว่า chain chain อ่ะเดี๋ยวนี้มีเยอะมากถึงร้อยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่คือทุกคนต้องทราบไว้เหมือนที่ผมเหมือนเวลาเราโอนเงินปกติ โอนเงิน แบงก์ ก็เขาก็จะถามว่าธนาคารอะไร เลขที่บัญชีอะไร คุณจำไว้นะครับ address ตรงนี้ public address ตรงนี้คือเลขที่บัญชี ไอตัว chain ถ้าเทียบแบงก์คือ แบงก์อะไร ผมอธิบายเป็นเป็นรูปครั้งหนึ่งให้นะครับ ถ้าเป็นระบบ banking ปัจจุบันนะครับ ก็เวลาคุณจะโอนเงินไปไหน มันก็ต้องมีdetail ดังนี้นะ แบงก์อะไร แบงก์อะไร สอง เลขบัญชีอะไร และแล้วจะมีตัวชื่อบัญชีเป็นตัว verify ว่าไอ้ที่คุณกรอก สอง อันนี้มันถูกไหม ถ้าถูกคุณก็กด enter หรือ confirm อะไรก็ได้นะ touch screen เนาะเดี๋ยวนี้ผ่านมือถือ แต่ว่าในระบบ DeFi อ่ะมันจะไม่มีไอ้ชื่อบัญชีสิครับ คุณจะทราบแต่เลขกระเป๋า เหมือน public address เมื่อกี้เนี่ยครับ ผมเทียบนะ ไอ้แบงค์ตรงนี้คืออะไรเนาะ คุณก็จำไว้ก่อนแล้วกัน ชื่อแบงค์ตรงนี้เรียกว่า chain มันก็จะมีเยอะแยะเลย เดี๋ยวนี้มีประมาณร้อยกว่า chain แล้ว ไอ้ chain หลักที่คนรู้จักกันเป็น chain ที่ทำให้บุกเบิก DeFi ก็เรียกว่า Ethereum เขาก็จะเรียกว่า อี ที เอช หรือหรือชื่อเต็มเนาะ Ethereum Mainnet แล้วก็จะมี chain อะไรเยอะแยะที่มารองลงมาเช่น Polygon Binance Smart Chain แล้วก็อะไรเยอะเลยครับ มันก็คือผมเทียบส่วนตัวเนาะ มันก็คือแบงค์นี่แหละครับ คุณต้องเลือกแบงค์ให้ถูก โอเคนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นคุณต้องใส่เลขที่บัญชี เลขที่บัญชีในโลกของ DeFi มันคือ Public Address ของ Wallet ในเคสของเราเนาะ มันก็คือตัวนี้เลย อ่ะ ยาวๆ อันนี้คือนี้นะ ย้ำนะ อันนี้ก็คือเลขที่บัญชีแล้ว chain มันจะไม่มีนะครับ ไม่มีตัว verify อันนี้ชื่อบัญชีอ่ะในโลกของ DeFi ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณส่งผิด โอนเงินผิด ผิดก็ผิดไปเลย ไม่มีทางกู้คืนมา ก็มันคือ decentralized ไงฮะ ที่ผมบอกมันไม่เป็นระบบไร้ตัวกลาง อันนี้ก็คือระบบ centralized เนาะ สมมติว่าคุณโอนผิด โอนไปผิดแบงก์ คุณก็สามารถไปแจ้งความ แล้วก็ไปแจ้งแบงก์ว่าผมโอนผิดครับ ช่วย freeze เงินนั้น แล้วให้ให้เจ้าของบัญชีที่คุณโอนผิดอะโอนเงินคืนหน่อย แบงก์ก็ในเมื่อในเมื่อมันเป็นเงินของแบงก์เนาะอำนาจของแบงก์แบงก์ก็จะ freeze ได้ แล้วที่แล้วให้ให้เขาโอนเงินมา อันนี้คือ centralized เพราะว่าแบงก์คือเจ้าของ Account คุณ แบงก์สามารถ freeze ได้ ห้ามคุณได้ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรก็ตามมีหมายศาลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ freeze คุณได้ทั้งหมดเลย แต่ว่าฝั่งนี้เนาะเป็น decentralized กลับมาเรื่องเดิมนะฮะคำว่า decentralized ก็คือไม่มีตัวกลาง ไม่มีผู้ควบคุม ไม่มีแอดมิน เพราะฉะนั้นถ้าคุณโอนผิดผิด chain หรือคุณก๊อปตรงนี้ไม่ครบ มันส่งได้นะ ส่งผ่านนะ แต่เงินคุณหาย หายเลยครับคำว่าหายคือก็ไม่มีใครโอนคืนไงฮะ คุณอาจจะส่งไปกระเป๋าที่ไม่มีเจ้าของ เพราะว่าอัลกอริทึมของการเปิดกระเป๋าอ่ะคุณมันจะมี seed phrase fix อยู่แล้ว แล้วผมจะไม่ได้ว่ามันมันเป็นเลขยกกำลัง มันก็จะได้เป็นล้านล้านกระเป๋าอ่ะ ถ้าคุณส่งผิดไป แล้วบังเอิญกระเป๋านั้นเป็นกระเป๋ากระเป๋าตายอ่ะที่ที่ยังไม่เคยมีการเปิดก็ยังไงล่ะครับ เงินก็หายไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวัง สอง อย่างนี้ให้เลือก chain ให้ถูกต้องถามผู้ผู้รับเงิน ถ้าคุณจะโอนนะ ต้องถามผู้รับเงินเสมอว่า chain อะไร และก็ สอง ก็คือขอ public address ด้วย สอง อย่างนี้ก็พร้อมที่จะโอนเงิน กลับมาในส่วน MetaMask เรานะครับ ผมจะให้ดูการตั้งค่า ก็กดจุด สาม จุดตรงนี้ มันก็จะมีoption อะไรเยอะแยะเลย ผมให้ไปดูที่ setting ก่อนนะฮะ ไอ้ที่สำคัญของผมก็คืออยู่ที่ security and privacy กดตรงนี้ปุ๊บ อ่า มันก็จะมี reveal secret recovery phrase ถ้าคุณต้องลืมจดแล้วกัน อ่ะ เอาเป็นว่าคุณลืมจด หรือว่ามันทำหาย แต่คุณยังสามารถเข้าได้ผ่าน พี ซี หรือมือถือตัวเองเนาะ คุณสามารถที่จะให้เขากู้คืนมาได้ ตรงนี้ก็กดเข้าไป แล้วก็มันจะมีคำถามให้ให้ชัวร์ว่าคุณเข้าใจใช่ไหม Secret Recovery Phrase คืออะไร ก็ไม่มีใครช่วยได้ ถ้ามีคนถามแสดงว่า scam ชัวร์อ่า แล้วก็ให้ใส่ password ของตัว MetaMask ที่คุณเสียบเข้าไป แล้วก็ก็จะมีการย้ำอีกชั้นหนึ่ง ย้ำอีกเสร็จปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นตัวตัวเดียวกัน แต่คุณสังเกตนะครับ มันไม่มีตัวเลขแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาใส่ seed phrase จริงๆอ่ะ มันก็คือเป็นตัวอักษรเป็นคำภาษาอังกฤษ space แล้วก็เรื่อยๆ จริงๆ มันจะมีอีกตัวหนึ่งเรียกว่า private key นะครับ แต่ผมหาใน MetaMask ไม่เจอแล้ว component สำคัญนะครับ ผมย้ำกลับมาที่ที่ที่เดิมตรงนี้นะ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สิ่งที่สำคัญในกระเป๋านะครับ มีอยู่ สอง อย่างที่คุณห้ามเปิดเผยให้ใครเลย ก็คือ seed phrase หรือ secret phrase เขาจะใช้ชื่ออะไรก็แล้วแต่ มันก็มีตั้งแต่ สิบสอง คำจนถึงเท่าไหร่อ่ะ สิบ สาม สิบห้า น่าจะมีนะ สิบแปด น่าจะมี ยี่สิบสี่ ก็มีก็แล้วแต่กระเป๋าครับ แล้วก็ private key ตรงนี้คุณยังไม่ต้องสนใจว่ามันคืออะไร แต่โดยโดยอัลกอริทึมก็คือถ้าคุณจะเข้าไป access เข้าไปใน DeFi ไอตัว coding มันจะ verify ว่ากระเป๋านี้เป็นของคุณโดยการ access เข้าไปใน private key มันก็ก็คือกดผ่าน Metamask นั่นแหละ คุณไม่ต้องทำอะไร คุณแค่กด confirm สองอย่างนี้ห้ามให้ใคร ไอ้ที่ผมเปิดเผยให้คุณดูอ่ะ มันแค่เฉพาะให้คุณเอามาเล่นๆหรอก ถ้าใครอยากเอา Secret Recovery Phrase เอาไปลงใส่ Metamask แล้วก็มาเล่นๆดูอ่ะ แล้วแต่คุณเลยครับ เพราะมันไม่มีเงินข้างในไง ไอ้ที่คุณให้คนอื่นได้ก็คือเป็น public address อันนี้จะเป็นเลขสำหรับรับเงินหรือโอนเงินนะครับ ส่วนไอ้ตัว chain อ่ะ มันเป็นแค่แบงก์อะไร สิ่งที่ไม่เหมือนเนาะ public address หนึ่ง หนึ่งอันเมื่อกี้นี้เหมือนที่เราเรา copy จาก Metamask เมื่อกี้เนี่ยสามารถแชร์ได้หลาย chain อันนี้ค่อยอธิบายภายหลัง สามารถแชร์ได้หลาย chain ก็คือเป็นประเภท อี วี เอ็ม นะครับ Ethereum อี วี เอ็ม มีอะไรบ้างก็คือ Ethereum แล้วก็พวก โอ พี Optimism Arbitrum บี เอส ซี Binance Smart Chain Polygon ทั้งหมดนี้แล้วก็มีมากกว่านี้ใช้ address เดียวกันหมดนะครับ ก็เดี๋ยวผมค่อยอธิบายคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อ่ะ เรื่องสุดท้ายเลยสำหรับคลิปนี้เนาะ ในกรณีที่คุณจำ password ไม่ได้ สมมุตินะครับล็อกอินเข้าไปแล้วคุณจำ password ไม่ได้ ผมก็จะ remove from Chrome นะ คุณก็คุณก็ต้อง uninstall ก่อน แล้วค่อยมาลงใหม่เหมือนเดิมนะครับ MetaMask แล้วก็ add to Chrome มันก็จะให้เรา add extension อ่ะ มาแล้ว โอเค ก็จะมาแล้ว ไอตัวตรงนี้ ก็ในเมื่อจำ password ไม่ได้ ผมบอกแล้วไง password ไม่สำคัญ เพราะว่าสุดท้ายถ้า ถ้าคุณจำ password ไม่ได้ คุณก็แค่ลบ แล้วก็ติดตั้งใหม่ แล้วก็ agree ตรงนี้ แล้วก็ import existing wallet ก็คือคุณกำลังบอกว่าผมมี wallet และผมจะเอา seed phrase ใส่เข้าไปเขามันก็จะถามเราแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเห็นไหม seed phrase มีหลายแบบเลย สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้ของเราจำได้ไอ้ที่เราจดไว้เมื่อกี้นี้ มันก็คือ สิบสอง phrase เนาะ เพราะฉะนั้นผมก็ใส่เข้าไปไอ้ที่เราจดเมื่อกี้นี้โอเค แล้วก็ confirm แล้วก็ set password ใหม่ อะไรก็ได้ที่คุณจำได้เนาะ จบ มันคือเราก็จะได้ wallet กลับมา wallet เดิมเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็ได้ข้อสรุปเนาะผลอย่างน้อยผมก็ได้สอนการเปิด wallet โดยใช้ Metamask แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมลองเรียบเรียงว่าผม จะจะมีอะไรให้ทำบ้างนะฮะ อาจจะการการโหลด wallet อื่น เช่น Rabby Wallet ที่จริงมันขั้นตอนมันอาจจะง่ายกว่าใกล้เคียงกัน ผมขอย้ำนะ มันจะมีบางคนที่เอา seed phrase แล้วก็ไปไปเก็บไว้ในมือถือ เหมือนไปแคปหน้าจอแล้วก็ไปลงไว้ในมือถือ ผมเลยบอกเลยนะ คุณอะทำผิดนะ มันก็จะหายอันตรายมาก คุณกำลังเหมือนเหมือนเอากุญแจไว้ในมือถือแล้วก็เมื่อไหร่ถ้ามือถือคุณโดนแฮ็กหรือว่าไปเอามือถือไปซ่อมให้ให้ช่างมือถือซ่อมอย่างเงี้ยกระเป๋าหายได้นะ แล้วก็มันกู้คืนไม่ได้ด้วยที่ผมบอกอะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าคุณจะเก็บ seed หรือ secret phrase เนี่ย สิบสอง คำภาษาอังกฤษเนี่ยคุณจดไว้บนกระดาษนะฮะ แล้วก็เอาไปเก็บในตู้เซฟ หรือว่าเก็บในในที่ลับที่มีแต่คุณคนเดียวที่จำได้นะครับ เอาเป็นมาตรฐานที่ทุกคนต้องทำนะฮะ เพื่อความปลอดภัยของกระเป๋าตัวเองครับ